เกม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 กวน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 ตีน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 เกมกวนตีน
เกมต่อไปครับผม
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เกมต่อไปมันชื่อว่า คน ไม่เข้าตา
ไปเลย
กวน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 ตีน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 เกมกวนตีนเกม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 กวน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 ตีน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 เกมกวนตีนกวนกวนตีนกวนกวนตีน ยาวไปยาวไป กวนตีน กว้างๆเลยกว้างๆเลย กวนกวนตีน กวนตีน โอ้ กวนตีน ดูการเต้นของเธอนะฮะ ใช้แค่แขนซ้ายและแขนขวาสลับไปมานะครับผม แค่นี้ก็ได้ซีนแล้วนะฮะเป็นแค่ คุณไม่เคยเห็นการเต้นที่ล้ำลึกขนาดนี้มาก่อน
สุดยอดจริง
โอ้โหเต้นโคตรมันเลยดูสี
ครับผมอื้อหือโอเคขอบคุณมากฮะโอ้คงเหนื่อยน่าดูนะครับผม คนไม่เข้าตาครับ กติกาคือ ให้พูดถึงแฟนคนล่าสุดของคุณครับ มีเวลาให้คนละสิบห้าวิ แล้วแต่คุณนะฮะ จะพูดไม่พูดอะไรก็แล้วแต่คุณ แต่ กติกาคือให้พูดถึงแฟนคนล่าสุดของคุณ ผมขอเริ่มที่คุณกอไก่ก่อนนะครับ มีเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ คุณอาร์ตจับให้ผมนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วกอไก่พูดถึงแฟนคนล่าสุดของคุณไปครับ
ครับ ครับ เพิ่งเลิกกันไปครับ แล้วก็เขาเพิ่งแต่งงานแค่นี้
ห้าวิสุดท้ายฮะ
ถูก
หมดเวลาครับผม
โอ้เศร้าเลยนะฮะเออกอไก่ครับเพิ่งเลิกกับแฟนแฟนไปแต่งงานนะฮะ ถัดมาครับผมนะฮะ คุณบิ๊กเอ็มครับ คุณบิ๊กเอ็ม ขอให้พูดถึงแฟนเก่าแฟนคนล่าสุดของคุณหน่อยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
เริ่มครับ
บิ๊กเอ็ม
ครับ แฟนนิสัยดีฮะทำงานทุกวันเลย เหนื่อยก็ด้วยกัน
โอ้โหเพลงซึ้ง
หมดเวลาครับผม
แฟนนิสัยดีนะฮะทำงานทุกวันเลยนะครับ โอเคครับต่อครับ ต่อที่คุณเอ่อ ด็อกเตอร์สมปองครับ พูดถึงแฟนคนล่าสุดของคุณหน่อยครับ ไปครับ
ก็เขาเป็นคนดีมากเลยครับผมก็ถือว่าเป็นผู้หญิงที่สุดยอดมาก วันนี้เขาก็มาดูเกมกวนตีนกันนะครับผม จะบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่สุดยอดในโลกที่สุดในโลกเลยครับ
โอ้โห แหม่ซึ้งจริงเลยนะฮะ ต่อมาครับ คุณโค้กครับ พูดถึงแฟนคนล่าสุดของคุณหน่อยครับ คุณโค้ก
เขาไปดีแล้วครับ
เฮ้ย
เขาไปดีแล้วครับ
เป็นไรอ่ะ
ก็ไปดีครับ อยู่กับผมมันไม่ดีครับ
โอ้โห
โอ้หมดเวลาครับผม
ไปดีแล้วนะฮะ เขาไปดีแล้วใช่ไหม
อ่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนครับ
โอ้โหแม่งเอ้ยตีโกนมิติสายคอแทน อ่ะต่อนะฮะต่อมาครับคุณสรินครับ แฟน
ขอบคุณที่ทิ้งตื๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเพลงเดี๋ยวเพลงเดี๋ยวก่อนเพลงไม่ใช่ละไอ้ศาสตร์
หมดเวลาครับ
ขอบคุณที่ทิ้งตืดนะฮะอ่ะผมเดานะอย่างไอ้น้องอายคิดว่าตืดนี่มันคืออะไรแทนว่าตืดคือ
ละแมละแม
ภาษาอะไรวะ
ละแมะเฮียอะไรวะ
ภาษาอะไรวะ
คน อ๋อละแมะอ๋อละแมะละแมะโอเคต่อครับผม นะฮะต่อไปที่คุณภูมิครับ พูดถึงแฟนครับไปครับ
อยู่ด้วยกันมีความสุขครับ
ก็นอนอยู่ข้างเลยลองพูดไม่ดีสิมึง เข้าซอกหูเลยกูว่า
หมดเวลา
คนสุดท้ายครับผมโกวิทครับให้พูดถึงแฟนของคุณครับถ้าพร้อมแล้วสิบห้าวินาทีไปครับ
คนนี้รักมากครับ ปีใหม่นี้จะจะแต่งงาน
อ๋อ
ใช่ครับปีใหม่นี้จะแต่งงานกันแล้ว
อ๋อ
โอเค นะ
นะฮะครบหมดแล้วนะครับให้พูดถึงแฟนคนล่าสุดของแต่ละคนนะฮะ มาขอคำเฉลยครับป้ายมา มาสิ และ กติกาของคนไม่เข้าตาในรอบนี้ครับ ให้พูดถึงแฟนตัวเองนะฮะ คือ ใครที่บอกว่าตัวเองไม่มีแฟนถือเป็นคนไม่เข้าตาตกรอบ
โอ้
นั่นหมายความว่าที่ผมฟังเนี่ยทุกคนพูดถึงแฟนตัวเองหมดครับไม่มีใครพูดว่าตัวเองไม่มีแฟนนะฮะทุกคนพูดถึงแฟนเก่าของตัวเองหมดเลยไม่เป็นไรฉะนั้นเกมนี้ผมถือว่าทุกคนทำถูกกติกาผ่านเข้ารอบทุกคน โอเคนะจ๊ะ
เป็นไง โอเค
โอเคนะจ๊ะ
เกมกวนตีนเกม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 กวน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 ตีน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 เกมกวนตีนเกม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 กวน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 ตีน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 เกมกวนตีน เกมกวนตีน